กันเนาะครับ
ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะมา
ตั้งแต่สมัยแต่ก่อน
service ครับ
โอ้ก็สบาย
เลื่อย เช็คสภาพใช้งานครับ
เนาะ
ตอนนี้ฝา
คือเก่านะครับ
ลานสตาร์ทก็
เป็นคน
ใช้เชือก
หมู่บ้านในชุมชนคือกันเนาะครับดังนั้น
มัดฟางนะครับ ฉุกเฉิน
ซอยกันทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับ
ดึงไม่กลับ แล้วก็น็อต
คันเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ สมัยเก่าก็ต้องจ้างเนาะครับหากันไป
ตัวนี้มันขาดครับ จะเปลี่ยนไหม
คือมื้อนี้มันก็คือว่าเนาะครับเนาะ
แล้วก็มือจับโยกเยกครับ เดี๋ยว
เทคโนโลยีรุ่นใหม่
ลองเช็คยางแท่นเครื่องดู
ไวนะครับเนาะ
ว่าขาดไหม
คือการโทรศัพท์
อีกทีนะครับ มาดู
นี่ก็เตือนพ่อแม่พี่น้อง
ว่า เครื่องนี้มีอะไรบ้างที่ต้อง
นะครับเนาะ
service
เรื่องโทรศัพท์
นี่แล้วก็ น็อตท่อไอเสียก็
ช่วง
ไม่มีครับ
ปีปีทางนะครับ
สองตัวหล่นหายไปแล้ว
บ่ว่าสิมา
ทำให้เสียงดังครับบอกว่าเสียงดังเวลาตัด
นะครับเนาะหรือว่า มาทำเป็นดีนั่งหยังนั่งเนาะครับต่อไปก็สิบ่
โอเค เราจะ
นี่เนาะครับ
เอาอะไรก่อนดี
เฮาอย่าเพิ่งหลงเชื่อ
บาร์ยาวครับ
อีกสักสอง
ถอดบาร์ออกก่อน
มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับ
เราก็จะมาหาสาเหตุว่าเราจะ service อะไรให้บ้าง
ว่าเป็นการหลอกลวง
เช็คสภาพก่อนใช้งาน
นะครับเนาะมานำหมู่บ้านนะครับเชิญผู้นำ
ตัวนี้ มือจับ
ครับในมื้อนี้นะครับเนาะด้วยความเป็นธรรมครับ
น็อตหลวมครับ ยางแท่นเครื่องน่าจะไม่ขาดอ้าว อะไรละหล่นลงมานี่
ครับตั้งแต่เงินมาแล้วนะครับ
น็อตไม่มีหรือเปล่า
ของบ้านน้อง
ปึ๊บหล่นลงมา
นะครับดังนั้นแล้วก็ คณะกรรมการทุกคนทุกท่านก็คือเตรียมตัวแล้วนะครับเนาะ ตามที่ประธานได้แจ้งมา
ปึ๊บ เออ
นะครับมาถึง
เอา
ในบ้านน้องหินของเรานะครับ
อะไรอะไร
ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ตัวว่า มาต้อนรับเพิ่นนะครับถือว่าเป็นการมาเยี่ยมนะครับ ของเรานะครับที่ทำมา
เดี๋ยวเราจะ
ปีนะ
ซ่อมชุดสตาร์ทก่อนนะครับ
ยี่สิบสามสิบปีแล้ว
ฝาน้ำมันน่าจะรั่ว
ก็เลยจะมาเบิ่ง นำนะครับทราบ
ก็น็อตสี่ตัวครับหนึ่ง สอง
ครับในช่วงนี้
สาม
พ่อแม่พี่น้อง
สี่ตัวครับถอดน็อตสี่ตัวออก
อยู่นี่นะครับ
ซ่อมฝาสตาร์ทครับ หมุนหมุนหมุนออกครับทั้งสี่ตัว ตัวนี้จะได้ถอดออกหมดเลยนะครับขอบเครื่อง ก็มีเศษอะไรไม่รู้ติด เอาออกครับทำความสะอาดให้ดีครับตัวนี้ เชือก ฝืดครับ อันนี้จะได้เปลี่ยนชุดเชือกใหม่ครับตัวนี้ อันนี้ก็ ยางแทนเครื่องก็ไม่มีน็อตครับตัวนี้ ไม่มี เครื่องเครื่องข้างล่างก็รวมไม่รวมมันขาดหรือเปล่า ตัวนี้ก็ยางแทนเครื่องไปละ หรือไม่ก็ไม่มีน็อตครับลองเช็คอีกที เดี๋ยวจะแกะดูครับว่า <coughs> ตัวลูกยางที่มันขาดมันขาดหรือว่ามันน็อตหลุดนะครับ จุกปิดออกกันครับ มีที่ปิด อืม ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่มีน็อตนะครับต้องหาน็อตมาใส่ ไม่มีน็อตเลย ตัวนี้ก็ไม่มีน็อต ตัวนี้ก็ขาด เปลี่ยน ต้องได้เปลี่ยนครับ งัดออกเลยครับ มันขาดแล้วข้างล่างตัว ล็อก ตัวอะไรนะเขาเรียกแหวน แน่นมากครับ สงสัยจะไม่ได้เปลี่ยนสักทีครับ อืมก็ใส่สปริงมาไว้ ข้างใน นี่น่ะทำไมมันออกยาก ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ครับ ลากออกมา ถ้าเราถอดออกหมดมันจะง่ายครับคือ ดันออกไปข้างล่างเลยตอนนี้แต่มันติดข้างล่าง ต้องดันขึ้นข้างบนอย่างเดียวนะ งัดออกโอเคออกแล้ว ว่าขาดไหมมันก็ไม่ขาดนะ แต่มันไม่มีน็อต มันไม่มีน็อตครับ ส่วนมากขาดจะขาดตรงฐานนี่ครับ ตรงที่มี แหวนเหล็กอยู่ข้างใน ก็ไม่โฟกัส ไอ้ขาดขาดตรงนี้ นี่ตัวนี้คือมันขาดครับมันจะมีแหวนอยู่ข้างในครับตัวนี้
ครับ ก็พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วก็หลั่งไหลกันมาหลายคนหลายท่านเนาะครับ
โอเค
ตัว งานในรัฐบาลนะครับเนาะก็ถือว่า เป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทุกทุกคนนะครับเนาะ
ทำความสะอาดเอาครับ ฝุ่นเยอะ
ครับต่อมานะครับผมก็จะอ่านรายนามที่ว่าบริจาค แม่บุญโฮ
โอเคครับแล้วก็
หลายคนท่าน
ได้ลูกยางมานะครับ
มาร่วมบริจาค
ตัวนี้จะใช้ตัวเดิมครับมันยังดีอยู่ยังไม่ขาด
นะครับ ครับนั่นก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่
ก็ไม่ยากครับตอนใส่
ครับและที่เคารพทุกๆท่านนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ได้นะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเข้ากับมา
นี่ก็ยัดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บเข้าไป ก็หาประแจบล็อกหรืออะไรก็ได้ครับ
ให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮา
เหล็กที่เป็นพอดีกับรูนะครับ
ต่อมานะครับ
ที่เข้าไปพยายามใส่ให้เต็มครับ เวลาเราดันเดี๋ยวมันจะขาดครับ
และ ครับจากตอนนี้ก็เป็น
จะดันยากนิดนึงครับตัวนี้
นะครับก็สองร้อยบาทนะครับ ครับ
ต้องยกขึ้นมาให้มันลอยๆครับ
นะครับ พ่อแม่พี่น้อง
เพราะมันจะติด
นะครับใน
กับชุด
หนองโม
ข้างล่างนะครับ
ท่านแรกนะครับ
ชุดมือจับข้างล่างชุดอะไรนะถังน้ำมัน
รออยู่ เพราะว่า พ่อแม่พี่น้องเยอะนะครับเยอะยิ่ง เสียงประชาสัมพันธ์นะครับเนาะดังนั้นนะครับต่อมานะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอเค ตัวนี้ต้องใส่ให้ มันแนบๆนะครับข้างล่าง
แม่สมจิตนะครับและครอบครัวเพิ่น
ให้จานไฟมันขยับได้ครับห้ามติด
บริจาคตู้กระเบื้องดีกันหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะครับ
โอเค
ครับ ต่อมานะครับเนาะ
ตัวหนึ่งครับ
นาย
ก็ใส่ไว้
ปัน และครอบครัวนะครับเนาะนายปัน
ก็
ตู้
ยัดลงไปเลยครับ
ครอบครัวเพิ่น
ให้ดีก็ทำความสะอาดรอบๆก่อน
บริจาค
นี่
ตู้กระเบื้องอีกสองร้อยบาทเช่นกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ
โอเคเข้าแล้ว
ทุกๆท่านนะครับ
แล้วก็
ยังไร
หมุนน็อตเข้าไปเลย
เพราะว่า
ตัวนี้เป็นน็อตเกลียวนะครับ
ใน ทางลาวเฮานะครับ
น็อตตัวนี้
เลย การก่อสร้างบุญนะครับเนาะ
ก็ใส่ผมก็จะ
ถือว่าเป็น
การคลายก่อนครับเพื่อความแน่น
มหัศจรรย์ นะครับในหมู่บ้านเฮาก็บ่ค่อยมีมากนะครับเนาะถือว่า พ่อแม่พี่น้องเฮาจะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ คุณทรัพย์กันนะครับ
ขาย ก็
ครับต่อมา
จัดให้มันตรงรูน็อตครับ
ก็แม่ป้ามาดี
เล็งดีๆแล้วก็หมุนเลยครับ
แม่มาดีนะครับหรือว่าป้ามาดี
โอเค อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันครับ
คุณจัดส่งนะครับเนาะ
น้ำยากันคาย
อืมโนครับเป็นครับนะครับ
เล็งให้ตรงแล้วก็หมุน
ครับครับตอนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ตั้งไหลกันมานะครับเนาะ
โอเค เหลือก็มาหมุนน็อต
หรือว่าเวลา
มือจับครับให้แน่น
แล้ว
มันหลวมหมดเลย
หยุดใส่เสียงประชาสัมพันธ์นะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องรับทราบด้วยกันนะครับใกล้ๆกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อศึกษานะครับ วัด หรือว่าไป เก่านะครับ
โอเค